เอาตัดภาพมาอีกทางหนึ่งอีนางหนึ่งหลอกขาบแล้วค่ะหลอกขาบคือจังกระปอมนี่แหละ <laughs> เปลี่ยนสูตรเรียบร้อยแล้วนางวางในหูบอมันก็สิได้ทะมัดทะแมงไงเพราะว่ากูต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำว่าซั่นว่าแต่ละคนก็พากันซอยกันจัดแต่งแบ่งบ่ายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ฉันน่ะหญิงบ่ได้เฮ็ดอีหยังซอยหมู่ดอกแต่ว่าอีเจยมันก็เข้าใจอยู่เพราะว่าฉันยากบอกน้อยๆนี่มันแคะคนมันบ่ให้ผู้ใดเอาผู้ใดอุ้มเลยและนี่เวลาไม่นาน CEO คนสวยของเราก็ได้มาแล้วและน้องอัดนี่ค่ะ คุณน้าอัดคนที่แบบว่าดินแดนไม่อยู่ใกล้เลย <laughs> น้าอัดเพิ่นก็คันแขวหลานเด้เพิ่นก็ว่าอะไรก็ไม่รู้ไอ้อ้วงนี่มึงอะไรเนี่ยมึงอะไรว่าซั่นว่า
ณตอนนี้หลานชายฉันบูบินก็อยากเล่นน้ำเด้แต่อยู่ในช่วงการตกลงกันครับว่าสิเล่นดีบ่เพราะว่านางบ่ได้เอาสุดมาเปลี่ยนนั่นนะแต่บ่เป็นหยังครับแม่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นสิสั่งสุดมาให้
และตอนนี้ทุกคนก็กำลังเพลิดเพลินกับเครื่องเล่นค่ะต้องเล่นให้คุ้มต้องเฮ็ดให้คุ้มต้องเฮ็ดให้ทุกอย่างเด้เพราะว่าหยังตีเครื่องอำนวยความสะดวกของเขาน่ะในบ้านเขาเฮ็ดมาให้เบิดแล้วและนี่แม่นหยังนี่แล่นเล่นน้ำปานเด็กน้อยแล่นนี่ฉันก็ห้ามอยู่หญิงฉันห้ามลูกฉันอยู่บ่ามิวมิวบ่ลงลูกบ่มีผู้ใดพาเล่นบ่ต้องลงบ่ต้องเล่นค่ะเล่นคนเดียวมันบ่แม่นมันอันตรายฉันเว้ายังบ่ทันได้ขาดคำนี่อีกางเกงดำๆนี่มันพาหลานลงมันว่ามิวมิวปานนภากาศจะพาลงว่าสั่นว่าที่กูบอกลูกกูไปว่างหันนี่คือลูกกูบ่สนใจเลย <laughs> แล้วลูกสาวก็หิวข้าวแม่นบ่ผู้พ่อเพิ่นก็รับหน้าที่ค่ะรับหน้าที่เจียวไข่ให้ลูกสาว จากนั้นก็มีสมาชิกของเรามาเพิ่มก็คือนี่ค่ะอาลีกินแซบของเฮามาแล้วผักกาดมันดีใจว่าสั่นเย่เย่พี่สาหนูมาแล้วว่าสั่นว่าสองคนนี้มันทักหากันตลอดได้หญิงว่าฮอดใส่แล้วแค่ฉันบอกน้องเลขาผักกาดว่าน้องพี่อาลีจะมานะอุ้ยนางดีใจว่าสั่นผักกาดนะและนี่ค่ะก็มีสมาชิกตามมาติดๆก็คือช่องแม่น้องนายแฟนเพจค่ะมาฮอดกับมาพอลาบงัวดิบเลยบาดนี้โอ้พากันโซยกินบอกค่ะโอ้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 กินลาบงัวดิบข้าวจิ้มน้ำเก๊กฮวยก่อนและนี่อันนี้คือใส่มาแบบไม่ได้นัดหมายนะหญิงเกือบขีบดาวเทียมนะออโต้ลูกอลีกินแซบก็ใส่ได้เกือบขีบดาวเทียมเอ็นดูคักลูกฮือจากของไผเป็นของไผเด้อบาดและนายช่างใหญ่ของเราไม่ได้มาตัวเปล่านะมาพร้อมน้ำเก๊กฮวยประมาณ3ลังหญิงบอกเลยว่า3ลังบ่พอดอกคือพากันคาดการผิดนั่นนะแต่ว่าคิดว่า3ลังบ่พอดอกเดี๋ยวสมาชิกแบบว่าคนหลังๆมาเขาจังฝากซื้อและนี่แม่ครัวคนสวยของเราแม่งานนะคะ
และ
จอเจ้ยเป็นทุกอย่างแล้วค่ะนั่งแบบว่าปับแปบเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเลยได้เจยมื้อนี้น่ะอายก่อนเกี่ยวก่อนคำนางวางไดหูบ่ขนาดฉันเป็นคนมักเฮ็ดลาบงัวเดแต่ว่าพอมาซิมฝีมือแม่เซียวแม่เซียวเฮ็ดลาบแซ่บอีหลีว่าซั่นว่าโบ้ยและนี่มื้อเช้ามันยังจมเก็บท้องอยู่ล่าสุดกินน้ำเก๊กฮวยแล้วค่ะแต่ว่าอาลีนี่อาลีเหมือนหิวได้สู่อาลียกดูดูตัดภาพไปยามใดก็มีแต่อาลียก <laughs> นี่บ่ยอมแพ้คนเด้อกูยอมแพ้คนกูไข่รถละนี่เอาแก้วใหญ่ๆไปเลยป้อนเข้าลูกไปนำ
แต่ว่าณตอนนี้แม่กับพาคลิปลูกก็ให้ค่ะตีลังกาค่ะตีลังกาหงายท้องอีกแล้วโอ้แต่ละมือแต่ละเด <laughs> เอาบ่เป็นหยังให้ก็สร้างมันและนี่ค่ะเพื่อนสาวแม่น้องนายแฟนเพจค่ะเพื่อนเอาปลาร้ามานำเสนอหญิงปลาร้านี่แซ่บอีหลีผู้ใดสนใจก็ไปที่ช่องต่อต่อแม่น้องนายแฟนเพจเด้อเพื่อนสาวก็ตำบักหุ่งสู้กินค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือจังหวะน่ะละยากอีหลียากลูกยากเต้านั่นนะณตอนนี้ทีมงานของเราก็มากันเกือบจะหมดแล้วค่ะชายตังเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นก็ friendly บอกคักเลยเด้เลยนี่ลูกชายก็ไปอยู่นำพ่อตังค่ะเพิ่นแบบว่าปกติก็บ่เอาไผในดินแดนน่ะนะแต่ว่าอยู่นำชายตังมันก็อยู่ดีดีและนี่ค่ะ สมาชิกของเรามาเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือพี่แอมมี่ค่ะจากช่องพี่แอมมี่พาเพลินช่องแอมมี่พาเพลินก็อีกเป็นช่องช่องหนึ่งที่แบบว่าเติบโตมากับฉันแบบว่าไล่เลี่ยกันเลยนะแล้วก็คุยกันตลอดนี่คือมิตรภาพค่ะ มิตรภาพทางโซเชียลทุกคนมาเจอกันนี่คือมิตรภาพทางโซเชียลมาฮอดกับเว้าห้องโฮโปปีกเว้านัวหัวมวนกันแล้วก็บอกว่าคืนนี้เราจะเบาๆนะโอเคเบาๆยิบตาใส่กันก็คือเบาๆนั่นแหละยิงทริปนี้ก็คือทริปชวนเล่นๆเป็นทริปชวนเล่นๆจริงๆแล้วแก๊งนี้ก็จะเป็นแก๊งยังไงรู้ไหมแก๊งชวนเล่นๆค่ะ เอาอีหลีเด้หญิง การไปไสมาไสนี่บ่ได้มีการต่าวกันไว้เด้ ชวนเล่นๆแต่ไปอีหลีแหม เข้าใจบ่ แล้วก็บ่ต้องห่วงค่ะ คันอยู่กับดุจจ๋านะ มีโปรแกรมตลอดค่ะ มีทางไปหั้นไปนี่ตลอด เอาเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ก็ยังว่ามักหมู่มักม่วนค่ะ มื้อนี้เด้อ อยากสิบอกว่าอ้ายพ่อเอกก็ม่วนนำหมู่เด้อค่ะ ปกตินะ แนบหรือว่าอ้ายพ่อเอกน่ะ เพิ่นสิเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยเว้าเด้หญิง เป็นคนขี้อายแม่นบ่ แต่ว่ามาวันนี้คืออ้ายพ่อเอกคือ บอกเลยว่าพากันม่วนแล้วก็เป็นกันเองบักคักค่ะ บรรดาพ่อบ้านมาพ้อกัน เอาเป๊กเอาชน บัดนี้ <laughs> บ่อยากสิคิดเลยว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้น ณ ตอนนี้ทีมพ่อบ้านก็พากันเป๊กค่ะ พากันโก้ง แต่สำหรับฉันเหรอ ฉันก็ยังบ่กล้าแบบว่าดำคักปานใด จนกว่าลูกฉันจะนอน น้องหมิวกับดินแดน มื้อนี้ก็ให้เลทค่ะ ให้นอนประมาณ 3 ทุ่มพุ้นละหญิง หลัง 3 ทุ่มพุ้นละ ฉันค่อยสิปลดปล่อยได้ เพราะว่าตราบใดที่ลูกฉันยังบ่ทันได้นอนน่ะ <laughs> ฉันบอกแล้วว่ามาระยองนั่นน่ะ ฉันอาจสิบ่ได้ป่องแปงแม่นบ่ เพราะว่าหยังติ ฉันยึดลูกฉันเป็นหลัก ถ้าฉันบ่ได้เอาลูกมาน่ะ อาจสิไปนั่งชิลตะลงตลาด อาจสิพาอีผักกาดไปนั่งจังซี้น่ะ แต่ว่าอันนี้คือเราเอาลูกมาด้วยไง เราก็เลยไม่ได้ไปไหนไง แต่ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็ออกไอเดียนั่นล่ะ คันซั้นก็ไปพูลวิลล่าตั๊ว แล้วก็ลองชวนเบิ่ง ชวนทุกคนเบิ่ง ล่าสุดทุกคนก็ได้ชวนเล่นๆได้นี่มาอีหลี <laughs> ที่จริงก็ว่าสิมาป่องแปงสองคนผัวเมียได้สู่นอกสถานที่น่ะ บอกเลยว่าเพื่อนสาวนิ้งฉันเนี่ยเป๊ะแฮงเด้อค่ะ เป๊ะคักเป๊ะแน่ นางว่าจั่งใดฮู้บ่ ฉันบ่ยอมแพ้เพื่อนฉันเด้อ แต่มันแบบว่า บ่ว่ามันสิอยู่ไสมันก็ไลฟ์สดขายของตลอดเนาะ ว่าซั่นว่านิ้งเอ้ยนิ้ง <laughs> เอาจริงๆเด้อ มื้อนี้เด้อ อาหารนั่นน่ะ ทีแรกก็คิดอยู่เด้กับอีเจ้ยนั่นน่ะ ก็พากันเว้ากันเนาะว่ามันสิพอบ่ฮือแนวกินแหม คนเฮาคือส่งหลายแท้ นับไปนับมาว่าซั่นว่า แต่ว่าวันนี้กับข้าวเหลือค่ะ นี่เมนูเนื้อ เมนูอันนั้นอันนี้ต่างๆนะหญิง ว้าย อยากสิบอกว่าเหลือหลายบักคักค่ะ เกือบสิแบบว่ากินได้เกือบ 20 คนน่ะ <laughs> แต่ว่าตำบักหุ่งนี่ก็ตำบ่ขาดสายเด้ ตำตลอดก็เบิดตลอด ฝานนำก็บ่ทัน หอยแครงนี่ก็แฮงมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ อุ้ย ส่ำกำปั้นเลยค่ะ หอยแครงนั่นน่ะ และหลังจากนั้นเวลาไม่นานสมาชิกของเราก็มาเพิ่มอีกแล้วค่ะ ผู้ใดว่าตีกะช่องบักหล้าพาแซ่บนั่นล่ะ โทรมา มึง กูฮอดแล้ว ว่าซั่นว่าออกมาฮับกูแน่ โอ้ย สิออกไปฮับหยังยาก โอ้ย แล้ววันนี้สาวเชียร์เบียร์ บอกเลยว่าน้องผักกาดเป็นทุกอย่างแล้วค่ะ เป็นทุกอย่างให้เอื้อยจริงๆ <laughs> และนี่ช่องเพื่อนๆมาแล้วค่ะ ช่องบักหล้าพาแซ่บ แล้วก็บรรดาครอบครัวของเพิ่นนี่ น้ำเก๊กฮวยนี่มาบ่ขาดค่ะ มาสมทบอีกแล้วหนึ่งลังเป็นสี่ลัง แต่ว่าคิดว่าจังใดจังใดก็บ่พอคักๆ แม่นสี่ลังก็ได้ และนี่สองสาวนั่นนะ เพิ่นคิดฮอดกันแฮง เพิ่นบ่อยู่ห่างกันจักเทื่อเด้ กาดกับอลีน่ะ ฉันรู้สึกว่าเป็นส่วนเกินยังไงก็ไม่รู้หญิง <laughs> ตอนนี้คือน้องกาดน่ะ ถ้ามันมีอลิสาน่ะ มันสิเอิ้นใส่ตลอด พี่สา พี่สา เออากับพี่สา แล่นหาพี่สาตลอด ยาย ยาย เจ้าอย่าอิจฉาอลิ เอ้า ก็อีหลีตั๊ว ตอนบ่มีอลิน่ะ มันสิแล่นหาฉันเด้น้องผักกาด แต่พอมีพี่สานี่คืออลิคือเซฟโซนน้องผักกาดเลยค่ะ ณ ตอนนี้บอกเลยว่ามีแต่ความม่วนความซื่น และก็ความอลเวง อลเวงนำบักน้อยๆนี่นะ บ่อยู่ซื่อๆจักเทื่อ อันนี้คืออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเด้ เตรียมนอนแล้วเด้ แต่ก็ยังมาอ่อนอัวหมู่ค่ะ พ่อกับแม่ก็แบบว่าโชคดีมากเลย เพราะว่าหยังติ มื้อนี้มีคนเอาซอยหลายคน <laughs>